ได้ไหม
ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากให้หนึ่งไปอยู่ด้วย
ที่ร้านขาดเด็กต้มข้าวมันไก่
คุณไม่เอาความสามารถศาสตร์ตลกเข้าไปใช้เหรอฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้มข้าวมันไก่ได้ไหมลูก โอเคนะโอเคโอเคแล้วเจอกัน
โอ้ขอบคุณของท่านทั้งสามท่านขอบคุณทีมที่สองด้วยจ้า
แม้วันนี้แต่ละทีมสังเกตไหมว่าแต่ละทีมจะมีคนรับบทหนักทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
ทีมแรกก็เป็นเอทีมสองก็เป็นหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมที่3จะเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ
หนุ่มสาวทีมนี้การันตีความฮาจากการถ่ายทอดกลยุทธ์วิชาของครูตลกมากความสามารถอย่างครูนุ้ยและครูหลุยเชิญยิ้ม รวมทั้งยังมีพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์ด้านลิเกอย่างโชคโชน อย่างนัตตี้ TC1 มาเป็นตัวปูให้กับน้องๆในทีม เรียกได้ว่าทั้งร้องทั้งเล่น และปล่อยมุกเด็ดกันแบบจัดเต็ม C3 ฉัตร ฉัตรชัยแสงโชติหนุ่มลิเกพิจิตรที่พิชิตบัลลังก์กลับคืนมาอีกครั้ง เพราะในสัปดาห์ที่แล้วเขาเล่นได้เป็นธรรมชาติ และตีบทแตกกับการสวมบทบาทแม่เลี้ยงใจร้าย เรียกเสียงฮาจากคุณผู้ชม จนเวทีแทบสะเทือน สัปดาห์นี้เขามากับบทบาทที่มีทีเด็ดไม่แพ้ครั้งก่อน กับ character แม่ยกลิเกสุดฮาที่ชอบแซวลิเกเป็นชีวิตจิตใจ โชว์ครั้งนี้เขาเรียกเสียงกรี๊ดและเสียงฮาได้ถล่มทลายอีกครั้งหรือไม่ต้องติดตาม ถัดมากับสาวน้อยคนเดียวในทีม ลูกน้ำ C4 นัชชาวงศ์สุขดี สัปดาห์ที่แล้วกับบทบาทนางลาวทองในเรื่องขุนช้างขุนแผน เธอก็ฟาดฟันฝีปากกับตาล C5 ไปอย่างสุดมัน มาถึงโชว์ครั้งนี้ เธอพลิกบทบาทกลับมาเป็นนางเอกลิเก
โจทย์สัปดาห์นี้นะคะ โจทย์ลิเก รับบทเป็นนางเอก ซึ่งเป็นภรรยาของน้องแบงค์น้องแบงค์เป็นพระเอกลิเก แล้วก็เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสมบัติ จากการแต่งงานของน้ำกับน้องแบงค์ที่แต่งกันมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยเปิดกล่องสมบัตินี้เลย แล้วก็วันเนี้ยจะมาเปิดกล่องสมบัตินี้ แต่ว่ามันดันเกิดเรื่องซะก่อนชุลมุนวุ่นวายตีรันฟันแทงกันสุดฤทธิ์ค่ะ
มาต่อกันด้วย C8 ลูกตั้มทวัชชัยทองอิน เขาคนนี้พกความจริงจังและความตั้งใจมาเกินร้อย มุ่งมั่นฝึกซ้อมและพัฒนาตนเองขึ้นทุกสัปดาห์ มาถึงโชว์ครั้งนี้กับโจทย์ลิเก ลูกลิเกตัวจริงอย่างลูกตั้มก็พร้อมลุยเต็มที่กับบทมหาโจรที่รับรองเลยว่าโหดมันฮาอย่างแน่นอน มาถึงสมาชิกคนสุดท้ายของทีมแบงค์ C9 ณฤมิตมนพิชิต สัปดาห์ที่แล้วกับการรับบทเป็นโจรใจเหี้ยม เขาได้รับคำชมว่าเล่นได้โหดสมบทบาทและเรียกเสียงฮาไปแบบไม่น้อยหน้าใคร มาสัปดาห์นี้ต้องพลิก character เป็นพระเอกลิเกจอมทะเล้นหนุ่มแบงค์คนนี้จะงัดมุกเด็ดและทีเด็ดอะไรออกมาโชว์บ้างต้องคอยติดตาม
สัปดาห์นี้แบงก์ก็ได้รับบทเป็นพระเอกครับ คือไม่ได้ว่าแสดงแบบว่าบทหล่อหรืออะไรแต่ก็เป็นคนที่สร้างเรื่องกับนางเอกรับเกี่ยวกับดูแลทรัพย์สมบัติในเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกสนานแน่นอนครับถ้าติดตามชมก็ขอให้ ดูกันช่วยกันดูกันด้วยนะครับ
ฉัตร C3 ลูกน้ำ C4 ลูกตั้ม C8 และแบงค์ C9 หนุ่มสาวลิเกคณะนี้พร้อมแล้วที่จะมาสร้างความสุขและความสนุกสนานให้กับคุณผู้ชม ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเขา โดยพิมพ์ C แล้วตามด้วยรหัสที่คุณชอบ กดส่งมาที่เบอร์ 4827555
และทีมที่อื่น เอ้ยทีมอื่น
ทีมที่อื่น ที่นี่
ที่นี่นะครับทีมอื่นที่
อ่าฮะ ที่นี่
อยากจะมาวัดกับพวกเรา
เออ
ผมบอกไว้เลยครับว่าอาทิตย์นี้เราไม่ยอมใครอย่างแน่นอน
เราไม่ยอมแตะ
เราก็ฝากกันไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ของท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ว่าไม่ต้องอ้อนอะไรมากมาย แต่ลองเตรียมขำกันได้เลยนะครับ กับ
เออ
อาทิตย์นี้ครับ ผมตั้งใจกันแน่นอนครับ
อ่า
อย่าลืมติดตามชมนะครับกับแบงค์ C9 ครับ
ลูกน้ำ44ค่ะ
ฉัด C3 ครับ ลูกตั้ม C8 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ในอ้อมอกน้ำใจเราไปกันก่อนนะ แล้วฝากไว้ด้วยครับกับทีมอื่นนะฮะที่คิดจะมาลองดีกับพวกเรา ผมบอกไว้เลยนะครับว่า ตายถ้ามาเจอกับพวกเราตายแน่ๆแน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะฮาระเบิดระเบ้อฮา ไส้แตกอุจจาระพรั่งพรูอย่างแน่นอนครับ เราไปกันก่อนนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับว่า เราไปแน่นะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย TrueMove H 4G LTE 3G Plus และ Wi-Fi น้ำรสผลไม้ตราดีโด ไวไวรสหมูสับต้มยำ
วันนี้นะคะคึกคักสนุกสนานมากเลยกับโจทย์ลิเกนะคะ ผ่านไป 2 ทีมแล้วเด็ดเด็ดทั้งนั้นฮากันกระจายเลยทีเดียว
ใช่
มาถึงทีมที่ 3 แล้วนะคะ ดูแลโดยครูนุ้ยครูหลุยโดยมีนัตตี้ TC1 เป็นผู้ช่วยค่ะ
สมาชิกประกอบไปด้วย ฉัตร ลูกน้ำ ตั้ม แบงค์ กับคณะเกลี้ยงเกลาลูกบางกรวย
สวัสดีค่ะ เป็นกระเทยค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ แต่งขนาดนี้ อุ้ยหนูไม่ได้มามือเปล่านะคะ พาลิเกมาให้ชมค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เฮ้ อาชา หลบหลบหลบก่อน ว้ายสวัสดีค่ะคุณแม่ ทำไมมาช้าคะคุณแม
อะไรนะ
่ ทำไมถึงมาช้า
อ๋อ ก็แม่มาไม่ไวไง
เพราะแม่ ช่างพูดนะ
แต่งตัวแบบนี้เป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ย
เห็นหนูแต่งแบบนี้หนูเป็นซูเปอร์แมนไงล่ะ
โถน่าสงสารเนาะไม่มีโอกาสเกิดเป็นผู้หญิง
แม่
แต่งตัวตามใบแพทย์สั่งเหรอจ๊ะ
แม่ก็แมทนะคะ
แมทอะไร
แมทนี้ขอให้เป็นแมทสุดท้ายนะ เชิญนั่งค่ะนั่ง
ทุกต่อย
โทษค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาชมลิเกเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ฉากแรกพาท่านมาพบกับดาวร้ายประจำทีมงานคู่แข่งกับสักกรินดาวร้ายนี่คือสักกราชดาวแล้วไม่จ่าย
เฮ้ยไอ้ทิศ
จ๋า
สงสัยลิเกเองถ้าจะไม่ปลอดภัยซะแล้วว่ะ
ทำไมอะแม่
ก็ดูน้ำหน้ามันที่น่ะ
โอ้ยแม่หน้าตาเขาเป็นแบบนั้นแต่จิตใจเขางดงาม
เหรอ มองเขาลูกมองเขาจ้องเลยลูกจ้องเลยโดนคนดูกระทืบสักทีชีวิตจะได้เป็นสิริมงคล นั่นมันเป็นอะไรของมันน่ะ
อ๋อสงสัยผิดพลาดขึ้นเพลงผิดเปลี่ยนเพลง
เปลี่ยนเพลงลูก
ลืมบอกไปว่าเขาเป็นดาวร้ายที่นักรำ
ลิเกนักรำ
ลิเกรำอ๋อดูการร่ายรำ เป็นดาวร้ายที่รำสวยที่สุดในประเทศ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดก่อน เฮ้ยอีหนูไปหายาดมให้แม่หลอดนึงว่ะ
หาทำไมอะแม่
เมาเอวลิเกเนี่ย โอ้โหนั่งเฮ้ยไอ้ทิศ อะไรไว้น่ะ เป็นอะไรล่ะลูก
นั่งทับอะไรไม่รู้อะครับแหลมๆอะ
อ๋อหัวตะปูหนูก็นั่งเลี่ยงๆหัวตะปูไปหน่อยสิลูก
อ๋อแต่ผมเคลียร์เองแม่
แม่ เป็นไงเป็นไงลิเกเคลียร์พื้นที่
เดี๋ยวฟังร้องฟังร้อง
คุณโจใจร้อนบอกทำลายไม่เสียร้ายลือลั่น ฮะ แม่มาทำไมอ่ะ
เอาแม่ตามมาดูลิเกใกล้ๆ
ดูใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเดี๋ยวไม่รู้หนูเล่นอะไรมั่ง
คุณโจใจร้อนเขาบ่อยทำลายไปเสือร้ายลือลั่น จังหวะตามบอยแล้วพอบอยสบายปล้นทั้งถาดทั้งถ้วย แอบดักปล้นเฮ้ยมุทอเปรียบเปรียวแม่คอยยืนเดียวก็ปนเอาปนแบบอับปรีไม่ปนเอาปนแม่แต่คนนอนป่วย กำลังแรงผลจะปนโรงพัก กำลังแรงผลจะปนโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย <laughs> โอ้โหแม่
แล้วก็ปล่อยให้เราเก่งไอ้หน้ามืด
เราเป็นโกง พ่อก็โกง แม่ก็โกง ขนาดแชร์เรายังโกง
เฮ้ยใครว่างๆช่วยรำคาญไอ้นี่หน่อยว่า
แม่ บทบาทท่าทางเขาเป็นแบบนี้
นึกว่ากินแมวเข้าไป
เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเรียกเขาว่าไอ้โจร
อ้าวเป็นโจรเขาเรียกโจรก็ถูกแล้ว
แต่เราก็ไม่เคยหยุดนิ่ง พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่าจนชาวบ้านเรียกเขาว่าขุนโจร
เก่งมาก
แต่เราก็ไม่เคยหยุด พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าจนชาวบ้านขนานนามเขาว่ามหาโจร
สุดยอด
แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อ พยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่าจนชาวบ้านเรียกเขาว่าพระครูโจร
ไอ้ทิศเองก็อย่าละความพยายามพยายามปล้นฆ่าปล้นฆ่าปล้นฆ่า อีกหน่อยเองก็จะได้เป็นเจ้าวาดโจร
แม่ จะไปเกี่ยวอะไรกันละแม่นั่งเฉยๆเดี๋ยวมันตบปากฉีก
แต่ข้าได้ทราบข่าวมาว่ามีหีบสมบัติวันนี้ข้าจะออกไปปล้นเพื่อหีบสมบัติเป็นของเราซะตัดสินใจ ออกปล้น ไม่ออกปล้น
โอ้
ไปทางไหน
ย ไปเถอะ เมาหมดแล้วเนี่ย
ผ่านไปแล้วครับกับดาวร้ายฉากนี้พาท่านมาพบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกหนุ่มเกี้ยงเก่าลูกบางกรวย กราบคารวะท่านผู้ชมด้านหน้าเวที เป็นพระเอกหุ่นงามรำสวย ดูการไล่รำของเขา
อ้าว นี่ลิเกหรือไก่ย่างเนี่ย ทำไมหมุนอย่างนี้กลัวไม่สุกทั่วตัวไง
คุณแม่นั่งก่อนครับ คุณแม่ไม่ชอบลำเหรอครับ
ยังจะมีหน้ามาพูด
ถ้าคุณแม่ไม่ชอบลำงั้นเดี๋ยวผมร้อง
โอ้ เหมือนไอ้ลำเมื่อกี้ไหม
ไม่เหมือนกันครับลำกับร้องไม่เหมือนกัน
เอาเลยลูกอย่าให้เละนะ ฟังพระเอกร้อง
ตั้งแต่เส้นมายากับทาทายัง ดีดีแยกทางกับจินตลา วันนี้ผมหนีตีนา มีแต่ดาราเรียกร้อง บ้านผมนั้นหัก เรียกร้อง แม้แต่สาวๆแอบมอง